การสวดโอ้เอ้วิหารราย ทำนอง กาพย์ยานีสิบเอ็ด สาธุสาลาเอยจะ หึงเงงเงยขอไหว หึงเงงเงยพระ หึงเงงเงยสีไตร เอยสะ เอยระนา เอยเงงเงย พ่อแม่ละเออ เอยแล หึงเงงเงยครูบา หึงเงงเงยเท หึงเงงเงยวะดาเอยในเอยราศี เออเออเงงเงย ข้าเจ้าละเออ เอยเอาหึงเงงเงยกอขอหึงเงงเงยเข้าหึงเงงเงยมาต่อเออ เอยกอเอยกามี เออ หึงเงงเงย แก้ไขละเออเออในหึงเงงเงยเท่านี้หึงเงงเงยดีหึงเงงเงยมิดีเออ เอยาเอยตรีชาเออ เงงเงย จะรำละเออ เอยคำหึงเงงเงยต่อไปหึงเงงเงยพอหึงเงงเงยล่อใจเออ เอยกุเอยมาราเออเงงเง ยธรณีละเออเฮอเออเฮอเอยมีหึงเงเงยราชาหึงเงเงเอยเจ้าหึงเงเงยภาราเอ ยสาเอ้ยวะถีเออเออเฮอเฮงเงเง เอยชื่อพระละเออเฮอเออเฮอเอยชัยหึงเงเงยสุริยาหึงเงเงเอยมีหึงเงเงยสุดาเออเออเอยมะเอยเหสีเออเออเฮอเงเง เอยชื่อว่าละเออเฮอเออเฮอเอยสุหึงเงเงยมาลีหึงเงเงเอยอยู่หึงเงเงยบุรี เออเออเออเอยไม่ เอยมีภัยเออเออเฮงเงเงย
การสวดโอ้เอ้วิหารราย ทำนอง กาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปด ขึ้น ไม้ เออ เออ ในกล
กอกาเงเอยว่าปนเอย ระคนถึงเอยกันไป เฮอ เอ็นดูเฮงเอยผู้ทอนเอย มานอนถึงเอยในไพร เฮอ มนทนถึงเอยต้นไทรเอย แทนภัยเออ เอย ชยนสถานเออ เออเออเออเอย
ส่วนสุ เออ เออ มาลี
วันทาเฮงเอยสามีเอ่ย เทวีเฮงเอยอยู่งานเฮอ เฝ้าอยู่เฮงเอยดูแลเอ่ย เหมือนแต่เฮงเอยก่อนการเฮอ ให้พระเฮงเอยผู้บานเอ่ย สำราญเอ่ย เอ่ย วิญญา เออ เออ เอย
การสวดโอ้เอ้วิหารราย ทำนอง กาพย์ฉบังสิบหก ขึ้นกงจงจำ เออเออเอยสำคัญ
ทั้งกลเอิงเอยปนกัน รำพันเฮยมิ่งไม้เอิงเอยใน ดงเฮยไกรกลางยางยุงเออเอยสูงละหงตะลิงปลิงเอิงเอยปลิงประยง คันทรงเฮยทรงกลิ่นเอิงเอยฟินฟางเฮยมะม่วงพลวงทองเออ เอยช่องนางหล่นเกลื่อนเอิงเอยเถื่อนทางกินพลางเฮยเดินพลางเอิงเอยวางเนินเฮยเห็นกวางอย่างเยืองเออ เอยชำเลืองเดินเหมือนอย่างเอิงเอยนางเชิญพระแสงเฮยสำอางเอิงเอยข้างเคียงเฮย